ใกล้ชิดติดข่าว เปิดประตูบุกดูบ้านอ๊อฟ ศุภณัฐพร้อมพูดคุยกับครอบครัวถึงบ้านเกิดครั้งแรกที่จังหวัดชัยนาทงานนี้เจ้าตัวถึงกับหลั่งน้ำตากลางกองถ่ายเลยทีเดียว และเมื่อบุกไปบ้านเกิดของนายอ๊อฟแบบนี้แล้ว งานนี้มีหรือจะพลาดกับการพาแฟนๆกิน เที่ยวเจ้าถิ่นอย่างอ๊อฟ ศุภณัฐเลยขออาสาพากินพาเที่ยวสถานที่สำคัญต่างๆของจังหวัดชัยนาทและเมื่อเต็มอิ่มกับการพาเที่ยวแล้ว ก็ไปต่อกับการร่วมย้อนรำลึกวัยเด็กของอ๊อฟ ศุภณัฐที่โรงเรียนชัยนาทพิทยาคม แฟนๆของอ๊อฟ ศุภณัฐห้ามพลาดกับเรื่องราวความสนุกสนานปนซึ้งของนายอ๊อฟ ศุภณัฐในรายการ เรื่องเล่าคนดังวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคม และวันเสาร์วันอาทิตย์ที่ 20 21 สิงหาคมนี้ห้ามพลาดนะครับ
ทำให้คุณคนเดียวแค่คนเดียวไม่ให้คนไหน ให้ทั้งตัวทั้งใจจัดแบบนี้ไปเต็มเต็มทำประจำทุกวัน
ฉันเป็นคนแรก ที่เธอคิดถึงหรือเปล่า แต่ฉันคิดถึงเธอ เป็นคนแรกเสมอ
คำว่าคิดถึง
ใกล้ชิด ติดข่าว
ของเราเท่า